สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชำแหละแบตนะครับ มาเปรียบเทียบกันนะ ระหว่างแบตของ NANWEI นะครับนี่นะ ยี่สิบ โวลต์หรือว่า ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะ สี่ แอมป์เท่ากันนะครับผมนะครับกับ Osuka นะนะครับ สี่ แอมป์ยี่สิบ โวลต์นะที่ผมมีนะ อันนี้คือเป็นเครื่องมือที่ผมซื้อมาแล้วมีแบตอยู่นะนะครับ ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมาชำแหละให้ชมกันนะครับ ว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไงบ้างนะ ระหว่างเจ้าอันนี้เป็นแบรนด์จีนจ๋าเลยนะนะครับ NANWEI เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็น Osuka นะครับ สี่ แอมป์เนาะนะครับ เดี๋ยวมาแกะเปรียบเทียบกันดูดีกว่านะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่มี power tool หรือว่าเครื่องมือไฟฟ้าไร้สายที่เป็นสองยี่ห้อนี้อยู่นะนะครับเผื่อว่าจะได้เอ่อทราบว่าเฮ้ยมันใช้ด้วยกันได้ไหมหรือว่ายังไงนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาชำแหละให้ชมทั้งสองตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนนะนะครับเปรียบเทียบให้ดูสองตัว อันนี้เป็นของ Osuka นะครับกับ NANWEI นะจะบอกว่าสองตัวนี้นะครับสามารถใช้งาน ด้วยกันร่วมกันได้นะนะครับที่ผมลองใส่เครื่องมือนะนะครับ power tool เนาะนะครับ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ อันนี้เป็นไขควงกระแทกนะที่ผมมีนะครับยี่สิบโวลต์เนาะนะครับของ Osuka นะนะครับใส่เข้าไปก็คือกดสามารถใช้งานได้นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ แบตของเอ่อ NANWEI นะเข้าไปนะ นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันเห็นไหมมันใส่กันได้นะสองรุ่นนี้นะครับโอเคครับเบื้องต้นเราก็ทราบแล้วนะว่ามันสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้ดู body รอบๆก่อนนะนะครับ อ่าส่วนของตัวขั้วแบตนะขั้วแบตเหมือนกันเลยนะครับ สามารถใช้งานชาร์จแบตเนี่ยได้สองแบบก็คือแบบแท่นชาร์จก็คือใช้ขั้วตรงนี้นะครับกับแบบใช้สายก็คือตรงนี้เป็นแจ็ค ดี ซี นะ ห้าจุดห้า มิลนะครับนี่นะตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับ body มันจะต่างกันของ NANWEI เขาจะมีสัญลักษณ์เป็นไฟ ดี ซี ตรงนี้อยู่นะครับนี่ของ Osuka จะเป็นฝาปิดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะอันนี้อันนี้ต่างกันนะครับ ของเอ่อ NANWEI เนี่ยมันจะไม่มียางตรงนี้นะนั่นหมายความว่าเวลาที่เราวางเครื่องมือ power tool เนี่ยมันจะไหลลื่นนะครับ แต่ของ Osuka เนี่ยนะครับ เนื้อสัมผัสตรงนี้กับตรงนี้มันจะต่างกัน ตรงนี้เขาจะเหมือนเป็นยางหล่อขึ้นมานะ ซึ่งเวลาเราวางเนี่ยมันจะหนืด นะครับ หนืดก็คือว่าเวลาที่เราวาง power tool ของเราเนี่ยนะครับมันจะไม่ไหลง่ายนะครับผม ครับส่วนด้านหน้านะครับของ NANWEI นะเขาจะไม่มีไฟแสดงสถานะนะครับ แต่ของ Osuka จะมีนะนะครับ เป็นแบตตัวใหม่นะนะครับ ซึ่งของ Osuka มันก็มีแบตรุ่นเก่านะที่ไม่มีไฟแบบนี้นะครับผมนะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับก็ไม่ต้องไปกังวลนะ เพราะว่ามันสามารถซื้อมาใส่ได้นะครับ จากคลิปก่อนที่ผมทำไปเนี่ยนะครับ อันนี้คือเป็นแบตรุ่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมนะครับ แต่ผมซื้อตัว วัดไฟนะมาใส่นะครับ เนี่ยมันก็สามารถจะวัดได้นะครับ พอดีเลยมันจะเป็นของมันเลยนะครับ เป็นโมดูลของมันเลยนะ นะครับ ก็จะมีแบบสามขีดกับสี่ขีดนะ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆนะครับ ผมทำไว้แล้วนะ วิธีการ ดี ไอ วาย ใส่ เนี่ยครับตัวบอกระดับไฟในแบตอย่างนี้นะนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ของตัววัดแบตนะนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะนะครับ ของ Osuka นะครับ จะใช้เป็นน็อตน็อตแฉกนะ ส่วนของ NANWEI นะครับ ตัวนี้นะ จะเป็นน็อต เป็นน็อต Torx นะ เป็นไขควง Torx นะครับ ต้องใช้แบบนี้นะครับ ไขควง T นะ เป็น ที สิบ นะครับผมนะครับ ในการไขออกนะ เดี๋ยวผมจะทำการไขน็อตออกมานะ ทั้งสองตัวเลยนะครับผมนะครับ หลังจากที่เราขันน็อตออกมาแล้วนะ แบบนี้นะครับสี่ตัวนะนะครับ ของ Osuka เนี่ยนะครับ ด้านล่างตรงนี้มันจะมีแง่งเล็ก ๆอยู่นะให้เราเอาไขควงนะปลายไขควงงัดนะครับ ตรงนี้เอาฝามันออกนะครับ เพราะว่าฝาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เอาไว้ยึดระหว่างชิ้นบนกับชิ้นล่างนะครับ ถ้าเราไม่ถอดฝามันจะถอดแบตออกมาไม่ได้นะครับ ครับถอดออกมาครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็หลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะทีละเครื่องนะนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะของ NANWEI ต่อนะครับผม ครับตอนนี้ผมถอดน็อตออกมาหมดแล้วนะสี่ตัวนะครับผมนะครับ เดี๋ยวให้แกะดูข้างในนะ อันนี้เปิดฝามาก่อนนะครับ ฝาเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรมันเนาะนะครับ นี่นะครับ ฝั่งขวามือตรงนี้ของ Osuka นะ นะครับ เดี๋ยวอย่างนี้นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็นของ NANWEI นะครับ ซึ่งไอตัวเช็คแบตมันจะอยู่สลับกันนะนะครับ เนี่ย อันนี้คือด้านหน้าของขั้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ถ้าตัวเช็คแบตของ NANWEI จะอยู่ข้างหลังนะครับ นะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยนะครับ จะเป็น Osuka เนาะนะครับ แต่ผมให้ดูบอร์ดนะ นะครับ ของ NANWEI นะ ถึงแม้ตัวเช็คสถานะแบตจะอยู่ข้างหลังนะครับ สังเกตที่บอร์ดดีๆครับ มันจะมีขั้วตรงนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี บวกกับ แอล อี ดี ลบ แต่ยังไม่ได้ต่อนะนะครับ ถ้าใครต้องการจะต่อตัววัดแบตก็ให้ไปซื้อมานะ เป็นโมดูลที่วัดแบตนะนะครับ เรามาเสียบตรงนี้นะ มาต่อตรงนี้ เชื่อมตรงนี้เข้าไปนะ แล้วก็ใส่ตัวแสดงผลเข้าไปตรงนี้ก็จะมีไฟขึ้นมาเหมือนก้อนเมื่อกี้นะ เหมือนก้อนนี้นะครับนี่ เหมือนก้อนนี้ วัดแบตเข้าไปนะ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เจ้าของ Osuka เนี่ยนะครับ ลักษณะบอร์ดก็จะคล้ายๆกันนะ นะครับ จะมี แอล อี ดี มารอเหมือนกันนะ นะเห็นไหม บวกกับลบ แต่ว่าฝั่งเนี้ยของเขาเนี่ย เขาจะไม่มีตัวแสดงผลนะ เขาจะทึบไว้ เขาจะมาแสดงผลอีกด้านหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่มันจะต่างกันนิดนึงนะ เห็นไหม นะครับ เนี่ย ซึ่งของ NANWEI มันก็มีขั้วมารออยู่นะ สองอันนะ คือสามารถเลือกข้างหน้าข้างหลังได้เลยนะ เห็นไหม นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวบอร์ดนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดของเอ่อฝั่งของ NANWEI นะนะครับ เป็นแบรนด์จีนเลยนะนะครับ ส่วนอันนี้เป็นของ Osuka นะครับ จะสังเกตได้ว่าบอร์ดมันมีลักษณะคล้ายกันมากนะครับ นี่นะนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราถอดบอร์ดของ Osuka ไปใส่นะใช้ได้เลยนะ นะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นต่างก็คือพวกเอ่อสีของตัวนี้มันจะเป็นนิ่มๆนะ ไม่ใช่อีพ็อกซี่นะครับ เป็นเหมือนกับ ซิลิโคน เนี่ยนิ่มๆนะเขาหล่อติดไว้กันความชื้นนะ ซึ่งของ Osuka ก็มีแต่เป็นสีใสแบบนี้นะครับ นี่นะ เอามาเทียบให้ดูเลยนะครับ ส่วนวงจรอะไรก็คล้ายๆกันแค่ตำแหน่งนะ มันวาง เป็นแนวตั้งกับแนวนอนนะครับผมบอร์ดคนละตัวนะนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ บอร์ดคนละตัวนะ ผมให้ดูอันล่างนี้เป็นของ Osuka นะ นะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาแกะดูตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ อันนี้ผมถอด body ออกมาแล้ว อันนี้คือตัวแบตเปล่าๆเนาะนะครับ เดี๋ยวของ Osuka ด้วยเดี๋ยวผมจะถอดออกมาด้วย ครับของ Osuka จะอยู่ ด้านขวามือตรงนี้นะนะครับ ส่วนของเอ่อ NANWEI จะอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่ ให้ดูด้านข้างนะ ตัวแบต <laughs> แทบจะเหมือนกันเลยนะ นะครับ อันนี้พลิกนะครับ เหมือนกันเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูสเปคนะ นะครับ เป็น แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ขนาดความจุอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์ นะครับ หรือว่า สอง แอมป์นั่นเองนะนะครับ ของแต่ละก้อนนะ อันนี้คือมันขนานกันอยู่นะครับ มันก็จะกลายเป็น สี่ แอมป์เนาะ เพราะว่าแบตก้อนนี้สเปคมัน สี่ แอมป์นะครับผม นะครับ ซึ่งของ Osuka ก็เป็น สอง แอมป์เหมือนกันนะ เห็นไหม นะครับ สอง แอมป์ ครับ สรุปว่าตัวแบตนะมันขนาดเท่ากันเลยนะนะครับ ใช้เบอร์เดียวกันนะครับ แล้วก็ ยี่ห้อเนี่ยต่างกันนะ มันจะไม่เหมือนกันนะ แต่ขนาดเท่ากันก็คือความจุเท่ากันนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ลักษณะการแพ็คก็ใกล้เคียงกันเลยนะนะครับ แทบไม่ต่างกันเลยอะนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือความต่างของเจ้าแบตสองรุ่นนี้นะเนี่ยเอามาแกะให้ชมนะ ใช้งานได้เหมือนกันทั้งคู่นะ ซึ่งผมเอาไปลองใช้งานจริงๆแล้วนะ NANWEI กับของ Osuka เนี่ยนะครับ เอ่อ ระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยพอๆกันเลยนะนะครับ แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ไม่ต่างอะไรกันเลย เพราะว่าเซลล์อะไรมันก็เรียงเรียงเหมือนกันนะ นะครับ ก็มาให้ดูถึงความแตกต่างนะนะครับ สรุปให้ฟังนะครับว่าเฮ้ยมันใส่กันได้นะครับ แล้วก็ใช้งานร่วมกันได้เลย ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเจ้าตัวของ NANWEI เนี่ยมันจะไม่มีตัวแสดงผลที่เป็นแบตเตอรี่แบบนี้นะนะครับเนี่ยนะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถไปซื้อมาใส่ได้นะครับ มันจะมีแบบสามขีดกับสี่ขีดก็ไปเลือกเอานะครับส่วนพี่ๆท่านไหนสงสัยว่าทำยังไงนะ ก็เดี๋ยวผมอาจจะแปะลิงก์ไว้ข้างหลังคลิปนี้นะ ตอนที่จบคลิปนะครับ ลองไปกดดูนะนะครับ ก็ไปซื้อมาใส่ได้นะครับ โมดูลตัวนี้ตัวไม่ถึงห้าสิบบาทนะนะครับ ไม่แพงแล้วก็วิธีทำก็ง่ายมากๆนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะนะครับ เอามาเทียบให้ชมนะครับผมครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ ใช้เครื่องมือยี่ห้อเดียวกับผมอยู่นะ ที่ไปซื้อของ NANWEI มานะ แล้วก็มีของ Osuka ด้วยนะนะครับ จะได้ รู้ว่าเฮ้ยมันใช้ด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ข้างในเป็นยังไงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปประกอบแล้วนะครับ โอเค บ๊ายบาย